ค่ะ กล่าวคำอาราธนาภิกขุแสดงธรรมพร้อมกันค่ะ ขอโอกาสพระอาจารย์ได้โปรดแสดงธรรมของพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์แสดงไว้แล้ว อันงดงามในเบื้องต้น งดงามในท่ามกลาง งดงามในที่สุด พร้อมทั้งอรรถะ พร้อมทั้งพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง เพื่อความแจ่มแจ้งในธรรม แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ด้วยเถิดเจ้าค่ะ
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุดังนี้แล ธรรมธาตุใดในกรณีนั้น อันเป็นตถตา คือความเป็นอย่างนั้น เป็นอวิตถตา คือความไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้น เป็นอนัญญถตา คือความไม่เป็นโดยประการอื่น เป็นอิทัปปัจจยตา คือเมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัย สิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น ก็ขอเจริญพรเจริญในธรรมญาติโยมที่มานั่งใกล้เงี่ยโสตลงสดับในคำตถาคต ในตถาคต ในวัดป่าตถตาร่องบัวทอง แล้วก็เจริญในธรรมญาติโยมที่รับฟังอยู่ทางบ้าน ทางการถ่ายทอดสดของทางวัด เช้านี้เราก็จะเข้ามาสู่ในความรู้ความเข้าใจในหนังสือนะ ในพระไตรปิฎกนะแยกคัดแยกออกมานะเป็น หัวข้อนะหรือเนื้อเรื่องสำคัญที่เราควรจะเสพครบให้มาก และก็ควรจะ เป็นการเร่งด่วนด้วยนะ ให้รู้ให้ได้ นี้ก็คือมาใน บาลีนะ นิทานวรรคนะ สังยุตตนิกาย ได้กล่าวไว้ในเรื่องของสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยงนะ คำว่าสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยง หมายความว่าอย่างไรนะพระองค์ทรงเปรียบ เทียบในเรื่องของ เรื่องราวนะ ที่ให้ เราได้มองเห็น ได้ประจักษ์ว่าสิ่งทั้งหลายเนี่ยไม่เที่ยง แม้แต่ในเรื่องสำคัญนะที่เราควรที่จะต้องรู้มาเปรียบเทียบกับ เรื่องของเรานะ ก็คือ เรื่องปัจจุบันนี้ กับเรื่องในอนาคตหรือในอดีต เชื่อมโยงกันได้หมดเลยนะ วันนี้เราก็จะมา เข้าใจในเรื่องของ สิ่งทั้งหลายไม่เที่ยง มาในบาลีนิทานวรรคสังยุตตนิกายเล่มที่16หน้า202 225ถึง228ข้อ446ถึง461หรือ61ได้ตรัสกับ ภิกษุนะพระองค์ก็ทรงตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า สงสารนี้กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้นะเราก็เชื่อมโยงนะวัฏฏะก็คือการ วนเวียน วัฏฏะสงสารนั่นเอง เราก็เชื่อมโยงเมื่อครั้งที่แล้วได้กล่าวในเรื่องของความไม่แน่นอนของความ การได้เป็นอัตภาพ การได้เป็นอัตภาพก็เหมือนเปรียบ เสมือน ท่อนไม้ อันบุคคลซัดขึ้นไปสู่อากาศบางคราวตกเอาโคนลงบางคราวตกเอาปลายลงหรือบางคราว ตกเอาท่ามกลางลงเนี่ยก็คือคตินะในการ อุบัติหรือในการ เกิดขึ้นมา ในโลกนะเรา บางคราว มีคติที่ ส่งผลให้เราได้เกิดเป็นภพภูมิที่ ดีบ้างชั่วบ้างนะตรงนี้ แล้วเราก็มาเชื่อมโยงในเรื่องพอเรารู้ในเรื่องของคติ เหมือนเปรียบเสมือนท่อนไม้นะ เรื่องราวเหล่านั้นที่ ส่งผล ในการกระทำของเราก็คือกรรมที่ส่งผลนะ จะเป็นบุญจะเป็นบาปก็ตาม เราก็มาเชื่อมโยงในเรื่องของสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงนะ สงสารก็คือสังสารวัฏเนี่ย เบื้องต้นเบื้องปลาย หาที่สุดไม่ได้ เมื่อเราสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกท่องเที่ยวไปมาอยู่ที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ปรากฏ เพราะว่าเรายังมีการเวียนว่ายตายเกิดในเรื่องของกรรมนะกรรมก็คือการกระทำในวัฏสงสารก็คือสิ่งที่เราจะต้องไปเวียนเกิดเวียนตาย ก็คือการกระทำ ในเรื่องของอวิชชาความไม่รู้เราทำกรรม ไปแล้วนะเรามารู้ที่หลังนะแต่ก็ เราก็ต้องรับผลของกรรมนั้น แล้วก็เรื่องของตัณหาความอยากด้วยนะ มันก็ส่งผล ให้เรา ต้องรับผลของ ความอยาก อยากได้อยากมีอยากเป็นนั่นเองนะ ภิกษุทั้งหลาย เรื่องเคยมีมาแล้ว เวปุลละ บรรพต นี้มีชื่อว่าปาจินวังสะ สมัยนั้นแหล่หมู่มนุษย์ มีชื่อว่า ติวลา ตรงนี้ก็คือความหมายในเรื่องของเวปุลละ บรรพตนี้ก็คือสถานที่หรือเมืองเมืองหนึ่ง ปาจีน วังสะก็เป็นชื่อนะแล้วก็ หมู่มนุษย์ ก็คือชื่อของหมู่มนุษย์ในเมืองเมืองนั้น ติวลาชื่อติวลา หมู่มนุษย์ชื่อติวลามีอายุประมาณ 40,000 ปี หมู่มนุษย์ชื่อติวลา ขึ้นปาจี วังสะ บรรพตเป็นเวลา4 วัน ลงก็เป็นเวลา4 วัน สมัยพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่ากกุสันทะ เสด็จอุบัติขึ้นในโลกในสมัยนั้นนะก็คือ สมัยพระพุทธเจ้า ในกัปนี้ ในภัททกัปนี้ก็คือมี พระพุทธเจ้าถึง4 พระองค์นะแล้วก็ รวมไปถึงพระองค์ ที่ จะมาถึงด้วยก็คือ5 พระองค์แต่เรา รู้ว่าเนี่ยตอนนี้ผ่านมา4 พระองค์แล้ว พระองค์สุดท้ายก็คือโกนาคมนะ หรือพระพุทธเจ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา กกุสันทะนี่เป็นองค์ที่ องค์ที่หนึ่งนะแล้วก็องค์ที่สององค์ที่สามองค์ที่สี่ก็ไล่มาเดี๋ยวก็จะได้รู้นะว่ามีใครบ้างมีกี่พระองค์ เสด็จอุบัติขึ้นในโลกพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่ากกุสันทะมีพระสาวก คู่หนึ่ง เป็นผู้เลิศเป็นผู้เจริญชื่อว่า วิทูละและ สัญชีวะ นี่ก็คือ กัปของเรานะก็คือ ที่มี พระพุทธเจ้าถึง5พระองค์แต่ตอนนี้ล่วงมาแล้ว4พระองค์ ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจงดูเถิด ชื่อแห่งภูเขานี้ นั้นแหละอันตรธานไปแล้ว มนุษย์เหล่านั้น กระทำกาละไปแล้ว และพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นก็ปรินิพพานแล้ว สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงอย่างนี้ สังขารทั้งหลายไม่ยั่งยืนอย่างนี้ สังขารทั้งหลายเป็นสิ่งที่หวังอะไรไม่ได้อย่างนี้ แล้วก็ให้คนดูนะว่าสังขารแปลว่าการปรุงแต่งพระองค์ก็ทรงตรัสว่ามันไม่เที่ยงมันไม่ยั่งยืน มันเกี่ยวอะไรกับในเรื่องของการ เกิดของในยุคของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ชื่อว่ากกุสันทะ แล้วก็ เชื่อมโยงดูนะว่า สิ่งที่มันไม่เที่ยงก็คือในสมัยนั้น ในสมัยของพระพุทธเจ้ากกุสันทะ ให้เรามองเห็นว่ามีการแปรปรวนไปนะมีการเปลี่ยนไป นะไม่ยั่งยืน มาดูองค์ที่สองบ้างนะภิกษุทั้งหลายด้วยเหตุเพียงเท่านี้ก็พอแล้วเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวงพอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัดพอแล้วเพื่อจะหลุดพ้นดังนี้ ภิกษุทั้งหลายเรื่องเคยมีมาแล้ว เวปุลละบรรพต นี้ชื่อว่า วงกตะ สมัยนั้นแหลหมู่มนุษย์ชื่อ ว่าโลหิตตัสสะ หมู่มนุษย์ชื่อโลหิตตัสสะมีอายุประมาณ 30,000 ปี มนุษย์ชื่อโลหิตตัสสะขึ้นวง กตะบรรพตเป็นเวลา3 วันลงก็เป็นเวลา3 วัน สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะ พระนามว่าโกนาคมนะ มีองค์ที่สองนะ ในภัททกัปนี้ ก็คือภัททกัปที่มีพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ล่วงมาแล้วสี่พระองค์ เหลือองค์ที่ห้าก็คือพระศรีอริยเมตไตรที่จะมาถึงนะ เสด็จอุบัติขึ้นในโลก พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะ พระนามว่า <coughs> โกนาคมนะ มีพระสาวกคู่หนึ่งเป็นผู้เลิศเป็นผู้ประเสริฐ ชื่อว่าพิยโยสะและอุตระ ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอจงดูเถิด ชื่อแห่งภูเขานี้นั้นแหละ อันตรธานไปแล้ว ขออภัยนะ คำว่าอันตรธานไปแล้วนะ ตัวนี้ก็มีนัยยะความหมายให้เรามอง อันตรธานก็คือการสูญหายไปนั่นเอง มนุษย์เหล่านั้นกระทำกาละไปแล้ว และพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นก็ปรินิพพานแล้ว สังขารทั้งหลายในไม่เที่ยงอย่างนี้ เพื่อจะหลุดพ้น พอที่จะหลุดพ้นดังนี้นะ ก็ให้เรามองเห็นว่า แม้แต่ยุคของพุทธเจ้าชื่อกกุสันทะมาจนถึงโกนาคมนะเนี่ยนะ แม้แต่มีอายุถึง 30,000 ปี 40,000 ปีองค์แรกเนี่ย แล้วก็มา 30,000 ปี องค์ที่สองนะ ก็ไม่เที่ยงนะ ก็มีความเปลี่ยนไปนะ ดับไป เพราะฉะนั้นเราก็มาดูตัวเราเองนะว่าในยุคของเราเนี่ยมีอายุเพียง 100 ปีเนี่ย เราก็จะไม่ต้องไปหวังนะว่าเราจะต้อง พอเราตายไปแล้วเราจะขอไปสู่ยุคของพระศรีอริยเมตไตรนะ ตรงนั้นก็มีความไม่เที่ยง เพราะฉะนั้นเราก็ทำยุคนี้ ยุคสมัยเราให้จบสิ้นไปนะ ให้บรรลุนิพพานไป ดับเย็นไปได้ยิ่งดี ภิกษุทั้งหลาย เรื่องเคยมีมาแล้ว เวปุระบรรพตนี้ มีชื่อว่าสุปัสสะ สมัยนั้นแล หมู่มนุษย์มีชื่อว่าสุปิยะ สุปิยา หมู่มนุษย์ชื่อสุปิยา มีอายุประมาณ 20,000 ปี หมู่มนุษย์ชื่อสุปิยา ขึ้นสู่ปัสสะบรรพตเป็นเวลา 2 วัน ลงก็เป็นเวลา 2 วัน สมัยนั้น พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่ากัสสปะ องค์นี้ก็คือองค์ที่สาม เสด็จอุบัติขึ้นในโลก พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่ากัสสปะ มีพระสาวกคู่หนึ่ง เป็นคู่เลิศ เป็นผู้เจริญ ชื่อว่าติสสะและภารทวาชะ ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจงดูเถิด ชื่อแห่งภูเขานี้อันแล อันตรธานไปแล้ว มนุษย์เหล่านั้นกระทำกาละไปแล้ว และพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นก็ปรินิพพานไปแล้ว สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงอย่างนี้ สังขารทั้งหลายไม่ยั่งยืนอย่างนี้ สังขารทั้งหลายเป็นสิ่งที่หวังอะไรไม่ได้อย่างนี้ ภิกษุทั้งหลาย ด้วยเพียงเท่านี้ก็พอแล้ว เพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวง เบื่อหน่ายในการปรุงแต่งนั่นเองครับ สังขารก็คือการปรุงแต่งขันธ์ห้าของเรานะ พอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัด พอแล้วเพื่อจะหลุดพ้นดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ก็บัดนี้แล บัดนี้ก็คือหมายถึงในยุคของเราเนี่ยนะ ผ่านล่วงมาแล้วสามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสามพระองค์ แล้วก็มาถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันก็คือบัดนี้ องค์ที่สี่ ภูเขาเวปุละนี้มีชื่อเวปุละทีเดียว ก็บัดนี้หมู่มนุษย์เหล่านี้มีชื่อว่ามาคทะ หมู่มนุษย์ชื่อมาคทะมีอายุเพียงน้อยนิด ผู้ใดมีชีวิตอยู่นาน ผู้นั้นมีอายุเพียง 100 ปี น้อยกว่าก็มี เกินกว่าก็มี หมู่มนุษย์ชื่อมาคทะ ขึ้นเวปุละบรรพตเพียงครู่เดียว ลงก็เพียงครู่เดียว และบัดนี้พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น เสด็จอุบัติขึ้นแล้วในโลก ก็เราแลมีสาวกคู่หนึ่ง คำว่าก็เราแลก็หมายถึงพระพุทธองค์นะ ก็คือสมณโคดม เป็นคู่เลิศ เป็นคู่เจริญ มีชื่อ <coughs> สารีบุตรและโมคคัลลานะ อันนี้ก็คือสาวกซ้ายขวา คู่กายของพระสุคต แล้วก็ ชื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ภิกษุทั้งหลาย ชื่อแห่งบรรพตนี้จักอันตรธาน หมู่มนุษย์เหล่านี้จักทำกาละคือการตาย และเราก็จะปรินิพพาน ภิกษุทั้งหลาย สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงอย่างนี้ สังขารทั้งหลายไม่ยั่งยืนอย่างนี้ สังขารทั้งหลายเป็นสิ่งที่หวังอะไรไม่ได้อย่างนี้ ภิกษุทั้งหลายด้วยเหตุเพียงเท่านี้ก็พอแล้วเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวงพอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัด ไม่ปรุงแต่งในสังขารนะ ให้เบื่อหน่าย ในรูปรสกลิ่นเสียงในตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรา สัมผัสของเรา พอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัดไม่ยินดีนะไม่ลุ่มหลง ไม่ ชื่นชมความกำหนัด พอแล้วเพื่อจะหลุดพ้นดังนี้ เราพอเบื่อหน่าย คลายกำหนัดแล้วเราก็ปล่อยวางนะก็คือไม่ยินดียินร้ายอะไร เราก็รู้แล้วว่าสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยง แม้แต่พระองค์ทรง อุปมาอุปไมยในเรื่องของการอุบัติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งสี่พระองค์ รวมถึงพระองค์ด้วยนะที่ล่วงมาแล้ว พระองค์ก็ทรงตรัสว่าเนี่ย ก็ไม่เที่ยง มีการปรุงแต่งเหมือนกัน ในการ อยู่อุบัติขึ้นมาอยู่ใน แต่ละ ภพชาติแต่ละกัป แต่ละสมัยนั้น แม้แต่สมัยใน พระพุทธเจ้าชื่อพระโคดมก็คือในสมัยนี้นะ พระองค์ก็ทรงตรัสว่านี่ก็ เป็นการปรุงแต่งของสังขารเหมือนกัน แม้แต่พระองค์ก็เป็นการปรุงแต่งของสังขารของพระพุทธองค์เองก็ไม่เที่ยงเหมือนกัน มีความไม่ยั่งยืนเหมือนกัน มีคาถา ท้าย พระสูตร ตรงนี้ก็เป็นการสรุปยอดนะพระองค์ สรุปในสมัยแต่ละสมัยที่พระเจ้า ทรงอุบัติขึ้น ในสมัยแรกนะก็คือ สมัยกกุสันทะนะ ใน ปาจีนวังสะบรรพตของหมู่มนุษย์ชื่อติวรา นี่ก็คือในเมืองนั้นในชิดใน การอุบัติของพระเจ้ากกุสันทะ วงกตุบรรพต ของหมู่มนุษย์ชื่อโลหิตสะองค์ที่สอง สุปัสสะบรรพตของหมู่มนุษย์ชื่อ สุปปิยา องค์ที่สาม และเวปุระบรรพตของหมู่มนุษย์ชื่อ มาคทะ สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ มีอันเกิดขึ้นและเสื่อมไปเป็นธรรมดา ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป ความสงบระงับ ซึ่งสังขารทั้งปวงได้เป็นสุขนะดังนี้ นี่ก็คือการสรุปยอดในสมัย ของพระพุทธเจ้า ในกัป ในภัททกัปนี้มีถึง5พระองค์แต่พระองค์ทรงกล่าวเพียงแค่3พระองค์รวมถึงพระองค์ด้วยก็คือพระองค์องค์ที่4นะ เรารู้ในเรื่องของ การ ไม่เที่ยงนะ การไม่เที่ยงของการ อุบัติขึ้นแม้แต่ในเรื่องของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์นะ เราก็เข้าใจในเรื่องการทำไว้ในใจด้วย ความเบื่อหน่ายคลายกำหนัด เราก็มารู้จักในเรื่องของสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยง นัยยะที่สองนะ สิ่งทั้งหลายไม่เที่ยงนัยยะที่สองเนี่ย ค่อนข้างยาวนะเราก็จะไป เสพคบกันใน ครั้งต่อไปนะก็จะเกริ่นให้ ทราบเชื่อมโยงกันให้ถูกนะว่าพระองค์ก็ทรงขยายความนะในแต่ละยุคในแต่ละสมัยว่ามีอายุเท่าไหร่นะในสมัยนั้น มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะอันนี้ก็ให้ เข้าใจแล้วก็ เสพคบกันให้ถ้วนทีแยกนัยยะความหมายให้ละเอียดถี่ถ้วนเราก็จะรู้แจ้งเห็นจริง ไปตาม สัจจะความจริงนั้นนะสุดท้ายนี้ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านที่ได้มาประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมมากระทำกิจนั้นด้วยการฟังมากระทำกิจนั้นด้วยความเป็นพหูสูตแทงตลอดอย่างนี้ด้วยทิฏฐิคือความเห็นถูกเพื่อจะได้รู้ทั่วถึงธรรมะในธรรมวินัยของพระผู้มีพระภาคและได้ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมในการเบื้องหน้าต่อไป ด้วยเหตุปัจจัยทั้งหลายที่เราได้สร้างสมอบรมมาจงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราได้รับผลตามที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ทุกประการคือไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อมและให้ได้เป็นอริยบุคคลอย่างน้อยโสดาบันสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตกาลอันใกล้ทั่วหน้าทุกกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ